สวัสดีครับ วันนี้ปามาเตียวกาดนัดมีโชคนะครับ เป็นวันที่ 1 ของปี 2567 นะครับ ต๋อนแรกว่าอันจะมาเซาะหยังกิ๋น แต่ไหนๆ ก็ไหนๆ อะ ลองมาดูแล้วกั๋น แต่จริงๆ แล้วอะ ร้านมันจะเต็มเลยนะครับ แต่เผอิญว่าวันนี้มันเป๋นวันปี๋ใหม่เนาะ วันแรกของปี๋ คนมันก็เลยบ่ค่อยนัก คนมาขายก็เลยบ่ค่อยนักนะครับ ชอบมีคนถามว่า ถ้ามาเจียงใหม่มาแบบเมื่อคืนเนี้ย จะไปเดินเซาะซื้อของกิ๋นตี้ไหนดีอะ ของกิ๋นซื้อของจับจ่ายตี้ไหนดีอะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่า คือไปกาดหน้ามอ แล้วนอกจากกาดหน้ามอแล้วอะ มันมีตี้ไหนอะนะครับ ก็นอกจากกาดหน้ามอก็แนะนำเนี่ยครับ ก็คือกาดนัดมีโชค อันนี้เปิ้นขายขนมไทย อันนี้ขายผลไม้ดอง มะม่วงยำ มันโล่งๆ หน่อยเนาะ แต่จริงๆ แล้วอะ ไอ้ตี้มันว่างๆ เนี่ยนะ มันจะมีคนเต็มเลยครับ มีคนขายของเต็มเลย กาดนี้อยู่ตรงแยกรวมโชคนะครับ ตรงแยกรวมโชคจะมีมีโชคพลาซ่ากับรวมโชคพลาซ่า แต่โซนตี้เฮามาเดินเนี่ย ก็คือมีโชคพลาซ่านะครับ วันตี้มาเดินนี่ก็คือเป๋นวันจันทร์นะครับ บ่ได้มีกู้วันนะครับ มีวันจันทร์วันอังคาร ก็ประมาณนี้ เอาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆ เนาะ ว่า เฮ้ย อารมณ์มันประมาณเนี้ย เพื่อเป๋นไอเดียว่าอันจะมาแอ่ว มาซื้อมาแอ่ว ส้มตำ
ส้มไหมครับอันส้มตำไหมครับ
เดี๋ยวเอามุมกว้างดีกว่าเนาะ จะได้เห็น ร้านขายคอนแทคเลนส์ ปกติคนเยอะแทบจะเดินแบบบ่ถนัดเลยนะครับ อันนี้เดินแบบสบายๆ <laughs> ยำปลาดุกฟูน่ากินเนาะ
สแกนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ร้านนี้ ส้มตำยำ ของทอด ข้าวคลุกน้ำพริก ไก่แดง น้ำผลไม้ปั่น เดี๋ยวผมจะมาซื้ออะโวคาโดปั่น <laughs> สมูทตี้ สมูทตี้
เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดครับ ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบ
กับข้าวสุกก็มีนะครับ
ได้ไหมคะ สั่งได้เลยค่ะ ดูก่อนนะคะ
ยำมะม่วง เบเกอรี่
ตอนนี้มะพร้าวอบค่ะ ขายแล้ว
ลูกชิ้นทอด
ไม่ได้ค่ะ
ซูชิ ซูชิ เห็ดอบวุ้นเส้น น่ากิน โอเคนะครับ เอาบรรยากาศกาดนัดมีโชค วันจันทร์ วันที่ 1 วันปี๋ใหม่ 2567 นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็บ่ดีลืมกดไลก์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋ช่องเฮาตวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ